หลาย ๆ ที่เนี่ยที่มีของขาดเนี่ยปัญหาก็คือไม่มีจุดสั่งซื้อนะครับที่ชัดเจนไม่ได้คำนวณหา พอไม่คำนวณหาเนี่ยมันก็ไม่มีตัวที่คอยแจ้งเตือนว่าเอ๊ะจุดไหนล่ะสต็อกมันเหลือเท่าไหร่เราจะต้องสั่งซื้อละ สวัสดีครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์นะครับวันนี้จะมาพูดในหัวข้อ ห้า ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาสต็อกบวมและก็สต็อกขาดผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านน่าจะเจอปัญหาเรื่องนี้เรื่องของปัญหาสต็อกบวมอของดีนะครับก็ขาดนะครับของดีก็คืออนำสินค้าผลิตไม่ทันหรือสั่งซื้อมาไม่ทันส่วนของที่ขายไม่ดีนะครับก็สต็อกบวมนะถ้าท่านเจอปัญหาเรื่องนี้เดี๋ยวลองดู ห้า ขั้นตอนนะครับแล้วก็ลองลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ อ่ะมาดูขั้นตอนที่หนึ่งนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ การคำนวณหา Safety Stock ก่อนก่อนอื่นเนี่ยท่านต้องรู้ว่านะครับ Safety Stock คืออะไรเนาะนะครับ Safety Stock ก็คือสินค้าที่มันเก็บไว้นะครับป้องกันการผันผวนของทาง Demand แล้วก็ Supply นะครับผันผวนคืออะไรก็คือเราไม่สามารถควบคุมตัวตัวความต้องการลูกค้าได้นะว่าลูกค้าในแต่ละวันเนี่ยจะมาซื้อเท่าไหร่อย่างเช่นลูกค้ามาซื้ออยู่ที่สิบชิ้นเมื่อวันพรุ่งนี้ซื้อยี่สิบวันต่อมาซื้อสี่สิบห้าวันต่อไปซื้อห้าสิบอะไรเงี้ยอันนี้คือเราไม่รู้เราไม่รู้เนาะนะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับฉะนั้นพอเราไม่รู้ ตัว demand ลูกค้าว่าจะมาซื้อในแต่วันเท่าไหร่เราก็เลยต้องมีการกำหนดเนาะตัว safety stock เพื่อที่จะเก็บไว้เวลาที่ลูกค้ามาสั่งซื้อบางช่วงเนี่ยที่มันเยอะผิดปกตินะเราจะได้ของตัวนี้ขายให้ลูกค้าเราจะได้ของที่ขายให้ลูกค้าแต่ถ้า ถ้าไม่อยากเก็บสต็อกเนี่ยนะครับอันเนี้ยท่านถ้าท่านสามารถควบคุมลูกค้าได้ท่านก็ไม่ต้องเก็บสต็อกได้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนี้ ในแต่ละวันเนี่ย ลูกค้าซื้อวันละร้อยชิ้นร้อยชิ้นร้อยชิ้นทุกวันเลยท่านควบคุมได้นะท่านก็ไม่ต้องมีตัวสต็อก safety stock นะถูกไหมนะครับท่านก็ผลิตของวันละร้อยหรือว่าสั่งซื้อเข้ามาวันละร้อยแล้วก็ขายวันละร้อยนะครับพวกนี้ก็เรียกเข้าวันละร้อยแล้วก็ขายวันละร้อยอันนี้คือเราควบคุมตัวลูกค้าได้หรือตัว demand ได้นะก็ลองดูว่าของปัจจุบันเนี้ยสภาพปัจจุบัน ธุรกิจของท่านเนี่ยเป็นแบบไหนควบคุมได้ไหมหรือว่าควบคุมไม่ได้ถ้าไม่ควบคุมยังไม่ได้ก็ต้องมามี safety stock นะอีกอันหนึ่งคือ safety stock เนี่ยเอาไว้ป้องกันในเรื่องของ lead time นะที่มันมีความไม่แน่ไม่นอนนะอย่างเช่นลูกค้าไอ้ซัพพลายเออร์ของเราบอกว่าส่งของเจ็ดวันนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะขอเลื่อนเป็นวันที่แปดวันที่เก้าอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ lead time ที่อาจจะไม่แน่ไม่นอนเนาะหรือเลื่อนเป็นวันที่สิบ สิบเอ็ดไปไปเรื่อยเนาะพอ lead time ไม่แน่นอนเนี่ยเราก็ต้องมีตัว safety stock เนี่ยนะครับไว้ป้องกันในเรื่องของตัว lead time ด้วยอ่ะทีนี้แล้ววิธีการเมื่อเรารู้แล้วเนี่ย ไอตัว Safety Stock แล้วเนี่ยนะครับวิธีการคำนวณหาไอตัว Safety Stock เนี่ยเอ๊ะเราจะคำนวณยังไงล่ะวันนี้ผมก็นำสูตรนะครับวิธีการคำนวณแบบง่ายๆนะครับมาให้กับทุกท่านเนาะแต่ที่จริงวิธีการคำนวณหาตัว Safety Stock เนี่ยมันมีหลายวิธีนะนะครับมีหลายวิธีเข้าสู่สมการอะไรต่างๆนะแต่วันนี้ผมอธิบายแบบเอาสูตรง่ายๆมาให้ท่านแล้วกันเนาะนะครับซึ่ง หลายๆผู้หลายๆผู้ประกอบการหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะใช้สูตรนี้อยู่นะครับหรือบางท่านอาจจะยังไม่ยังไม่เคยใช้เนาะนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับอ่ะสูตรของมันก็คือนะครับท่านต้องกำหนดตัวนโยบายของตัว Safety Stock ว่าต้องการเก็บกี่วันนะอันนี้ท่านทางผู้บริหารต้องกำหนดนโยบายมาเลยอย่างเช่นบางที่กำหนดนโยบายเลยเก็บ Safety Stock ไว้อยู่ที่เจ็ดวัน อ่านะครับสิบวันหรือสามวันสิบห้าวันหรือยี่สิบวันอันนี้แล้วแต่นะนะครับแล้วแต่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะนะครับมันขึ้นอยู่ที่ว่าแต่ละธุรกิจของท่านเนาะบางธุรกิจอย่างเช่นพวกธุรกิจอาหารอย่างเงี้ยนะครับบางที่เนี่ยก็เก็บ Safety Stock ไว้แค่วันเดียวบางที่ก็ไม่เก็บเลยนะนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับหรือบางที่ก็สามวันอะไรเงี้ย เห็นไหมครับอันนี้คือตัวตัวตัวที่หนึ่งเนาะนะครับวิธีการคำนวณหาทีนี้เราจะคำนวณหายังไงเมื่อผู้บริหารเหมือนเรากำหนดตัวนโยบายของตัว Safety Stock แล้วที่ชัดเจนแล้วอย่างเช่นอยู่ที่ กำหนดไว้อยู่ที่สิบวันเนาะต้องการเก็บ Safety Stock ไว้สิบวัน ยอดขายเฉลี่ยของรายการนี้ของเราเนี่ยอยู่ที่สิบชิ้นก็เอาสิบชิ้นเนี่ยคูณด้วยสิบวันก็เท่ากับจะได้หนึ่งร้อยชิ้นแสดงว่า Safety Stock ของเราเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยชิ้น อันนี้คือตัวที่หนึ่งเนาะนะครับที่เราต้องคำนวณหาอ่าต่อมาครับที่เราต้องคำนวณหาก็คือว่าเราก็ต้องมาคำนวณหาตัวจุดสั่งซื้อละจุดสั่งซื้อหลายๆที่เนี่ยที่มีของขาดเนี่ยปัญหาก็คือไม่มีจุดสั่งซื้อนะครับที่ชัดเจนไม่ได้คำนวณหาพอไม่คำนวณหาเนี่ยมันก็ไม่มีตัวที่คอยแจ้งเตือนว่าเอ๊ะจุดไหนล่ะสต็อกมันเหลือเท่าไหร่เราจะต้องสั่งซื้อละนะครับอย่างเช่นสต็อกเหลือสองร้อยต้องทำการสั่งซื้อเลยนะพอไม่ไม่คำนวณหานะครับสต็อกมันลดลงเหลือร้อยหนึ่งนะครับค่อยสั่งซื้ออ่ะสั่งมาก็ไม่ทันละเพราะว่า lead time มันอาจจะมันอาจจะนานนะนะครับมันก็ไม่ทันอัตราการใช้มันก็เยอะอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือปัญหาของตัวสต็อกที่มัน short ที่ผมเจอโดยส่วนใหญ่คือไม่ไม่ได้กำหนดตัวตัว อาร์ โอ พี ที่ชัดเจนนะบางบริษัทกำหนด อาร์ โอ พี ที่ชัดเจนแต่ว่าไม่มีไม่ได้เผื่อตัว Safety Stock ไว้นะครับมันก็มีหลายๆเคสเนาะนะครับอ่ะทีนี้เราจะคำนวณหายังไงไอตัว อาร์ โอ พี หรือว่าจุดสั่งซื้อเนี่ยนะครับก็ง่ายๆนะครับเอายอดขายเฉลี่ยต่อวันเนาะนะครับคูณด้วย lead time นะ lead time คืออะไร lead time ก็คือเวลาที่ลูกค้าซัพพลายเออร์เนี่ยนะครับมาส่งของให้เราเนาะเวลาในการตั้งแต่เปิด พี อาร์ เลยจนถึงลูกซัพพลายเออร์เนี่ยมาส่งของให้เราเนี่ยมันใช้เวลาอยู่กี่วันอย่างเช่นใช้เวลาอยู่ที่เจ็ดวันอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็ lead time อยู่ที่เจ็ดวันก็คือเราเปิด พี อาร์ วันนี้นะครับอีกเจ็ดวันได้ของอันนี้คือ lead time อยู่ที่เจ็ดวันเนาะอันนั้นพอเรารู้ตัว lead time แล้วเนี่ยมันก็จะเอาตัวสองตัวนี้นะครับมาบวกกับ Safety Stock ที่เราหาไว้ก่อนหน้านี้ อ่ะทีนี้ทวนสูตรนิดนึงก็คือเอายอดขายนะครับต่อวันคูณด้วย lead time แล้วก็บวกด้วย safety stock ใช่ไหมครับ อ่ะตัวอย่างนะครับอย่างเช่นยอดขายเฉลี่ยต่อวันเหมือนเดิมเลยอยู่ที่สิบวันนะครับ lead time เมื่อกี้ผมบอกว่าอยู่ที่เจ็ดวันใช่ไหมก็เอาสิบคูณเจ็ดแล้วก็บวกกับ safety stock เมื่อกี้เราคำนวณหาได้อยู่ที่หนึ่งร้อยใช่ไหมครับจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชิ้นอันนี้คือจุด อาร์ โอ พี หมายความว่าไงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชิ้นหมายความว่าเมื่อสต็อกของเราลดลงมาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชิ้นเนี่ยต้องทำการสั่งซื้อละนะครับเมื่อสต็อกลดลงมาถึงนะคงเหลือนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้องทำซื้อถ้าท่านไม่สั่งซื้อนะ อันเนี้ยจะทำให้สต็อกของท่านเนี่ยมีโอกาส short นะแต่ถ้าท่าน สั่งซื้อเร็วกว่านี้อีกก็ทำให้สต็อกของท่านเนี่ยบวมเนาะนะครับมันก็จะมันก็จะเยอะอ่ะอันนี้คือตัว อาร์ โอ พี ตัวที่สองละที่เราต้องรู้คำนวณได้เนาะตัวที่สามก็คือตัว maximum นะครับหรือค่าสูงสุดในคลังนะอ่า maximum ก็คือค่าที่เราต้องการเก็บสูงสุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อ่านะครับสูตรก็มาจากวิธีการง่ายๆนะผมก็ใช้วิธีการง่ายคือว่าเอายอดขายเฉลี่ยต่อวันเหมือนกันเลยคูณด้วยนะครับนโยบายที่ผู้บริหารต้องการเก็บตัว maximum ว่าไม่อยากจะให้สต็อกเนี่ยนะครับมันเกินจากจำนวนเท่าไหร่มันผู้บริหารต้องฟันธงมานะนะให้มอบคือมอบนโยบายมาอย่างเช่นอยู่ที่สามสิบวันนะครับผู้บริหารว่าผมไม่อยากจะให้สต็อกเนี่ยมันเกินสามสิบวันอันนี้คือชัดเจนเลยว่าเราต้องการ control สต็อกเนี่ยไม่ให้มันเกินสามสิบวันนะฉะนั้นพอไม่เกินสามสิบวันเนี่ยนะครับเราก็เอาตัวยอดขายเฉลี่ยต่อวันใช่ไหมครับก็คือสิบชิ้นคูณด้วยสามสิบก็จะเท่ากับสามร้อยชิ้นแสดงว่า maximum เนี่ยเราจะเก็บไม่เกินสามร้อยชิ้นแล้วหลังจากนั้นครับพอเราคำนวณหาค่า maximum ได้แล้วก็มาคำนวณหาค่าตัว ปริมาณการสั่งต่อครั้งล่ะเราจะสั่งเท่าไหร่ล่ะมันถึงจะไม่เกินค่า max เราก็มาคำนวณหาค่า maximum อย่างเช่น maximum เนี่ยนะครับก็มาจากขอโทษทีนะครับปริมาณการสั่งเนาะนะครับมันก็มาจากตัวค่า maximum เนี่ยลบกับตัว safety stock นะท่านก็เอาตัวค่า maximum ที่คำนวณเมื่อกี้ลบกับ safety stock ที่คำนวณไว้ก่อนหน้านี้ อ่านะ max อยู่ที่สามร้อยชิ้น safety stock อยู่ที่หนึ่งร้อยชิ้นก็จะเท่ากับสองร้อยชิ้นแสดงว่าการสั่งต่อครั้งเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยชิ้นดังนั้นเวลาเวลาของเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นของ ของปริมาณการสั่งบวกกับตัว safety stock คงเหลือของเราเนาะณวันนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะเท่ากับค่า max แต่ก็ต้องระวังไว้อีกนิดหนึ่งนะอันนี้ผมก็ให้ข้อระวังไว้อีกนิดหนึ่งก็คือว่าบางครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติมันมีการ error ในเรื่องของตัว lead time อ่ามีเรื่องของตัวลูกค้าซื้อเยอะในบางช่วงที่มันผิดปกติมันก็อาจจะไปดึงตัวสต็อกที่เป็น safety stock ที่ออกมาใช้ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคอยดูว่าเวลาของเข้ามาแล้วเนี่ยค่า max เนี่ยมันมันตามที่เราคำนวณไหมถ้าค่า max ลดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับในการสั่งเนี่ยครั้งต่อๆไปเนี่ยท่านก็อาจจะต้อง บวกตัวที่มันถูกใช้ไปเนาะนะครับเพื่อชดเชยเนาะนะครับอันนี้ก็คือจุดจุดจุดระวังนิดนึงเพราะ จะใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะของของมันจะลดลงไปเรื่อยเนาะแล้วมันก็จะมีโอกาสที่ที่จะ short เนาะนั้นฉะนั้นเวลาเราคำนวณเสร็จเนี่ยเวลาเราสั่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็อาจจะต้องดูดูตรงนี้ด้วยเวลาของเข้าเนาะว่า ของ max จากการคำนวณกับ max กับของเข้าเนี่ยมันมี diff ที่มันต่างกันไหมนะครับเพราะมันก็อาจจะทำให้มีโอกาสที่จะของ short ได้ก็ต้องดูจุดนี้ด้วยนี่คือวิธีการคำนวณหาตัวตัวปริมาณการสั่งเนาะนะครับทีนี้แต่ถ้ามันติดในเรื่องของปริมาณการสั่งติดในเรื่องของ เอ็ม โอ คิว ล่ะ เอ็ม โอ คิว ก็คือขั้นต่ำในการสั่งซื้อใช่ไหมอ่ะมันติด เอ็ม โอ คิว จะทำไงอ่ะอ่ะนะครับอันนี้เราก็เลี่ยงไม่ได้เนาะนะครับจะซื้อต้องไปคุยกับทางซัพพลายเออร์อย่างเดียวเลย ก็คือต้องไปไปไปคุยกับซัพพลายเออร์เพื่อเจรจาเจรจาว่าจะขอซื้อในปริมาณที่ batch size เล็กลงได้ไหมถ้าไม่ได้ก็อาจจะลองดูเจ้าอื่นว่าในท้องตลาดเนี่ยมันมีไหมนะครับอย่างผู้ผู้ประกอบการผมท่านหนึ่งเนี่ยนะครับท่านก็แชร์ว่าท่านก็เคยซื้อเจ้านี้แหละนะครับแล้วก็ batch ใหญ่มากแล้วก็ ต้องการซื้อ batch เล็กลงก็วิธีการก็คือท่านก็ ไปหาซัพพลายเออร์ใหม่เนาะเราก็ได้ตัว ซัพพลายเออร์ที่ทำ batch เล็กลงได้นะครับแล้วพอทำ batch ลงได้เนี่ยซัพพลายเออร์เจ้าเก่าเนี่ยนะครับเห็นไปซื้อเจ้าใหม่เนาะนะก็มาเสนอว่าอ่ะซื้อกับผมก็ได้เดี๋ยวผมจะทำ batch size เนี่ยให้ผมจะส่งคือผมจะลดปริมาณการสั่งลงให้นะครับหรือลด เอ็ม โอ คิว ลงให้นะครับเพื่อที่อยากจะได้งานเห็นไหมครับถ้าเราเจรจาใช่ไหมมันก็มีโอกาสได้นะฉะนั้นจัดซื้อก็มีบทบาทค่อนข้างเยอะในเรื่องของการ ดูในเรื่องของตัวสต็อกเนาะนะครับของเราลองนำห้าขั้นตอนนี้ไปปรับใช้งานดูนะครับแต่ถ้าบริษัทไหนฟังดูแล้วอาจจะต้องการที่ปรึกษานะครับหรือต้องการคนที่จะไปช่วยในการที่จะปรับปรุงเนาะนะครับในงานที่ปรึกษาในเรื่องของตัว Inventory หรือตัว Warehouse อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับผมก็รับให้คำปรึกษาเนาะปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆบริษัทที่ให้คำปรึกษาอยู่ก็สามารถที่จะลดได้แล้วแต่ขนาดของธุรกิจเนาะอย่างอย่างที่ทำอยู่เนี่ยนะครับก็ลดได้ เดือนเพิ่งผ่านไปเดือนสองเดือนเนาะก็ลดได้เกือบยี่สิบล้านเนาะไอตัวตัวสต็อกนะครับอันก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี เอส ยู อาร์ เอ เอส เอ เค ขีดกลาง เจ โอ เอส นะครับสวัสดีครับผม